งงไหมเพอพี่นาคีณแ้วเราต้องพูดแต่เรื่องตั้งแต่วันวงสวงจนวันนี้สองร้อยร้านแล้วทุกปีแล้วไม่มีได้ยังไงมาดูแก้วว่ะมาได้ยังไงไม่ได้ยินได้ยังไงก็ไม่รู้สวัสดีทุกคนค่ะเอายังหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะพี่พี่ลาสุดคืนยังไงก็ไม่ให้กูตั้งตัวเลยไม่ประกาศเลยอยาประกาศเพราะแบยุติไม่เผาขี่แล้วบ้านมาให้มาให้ใจเย็นสิใจเย็นแม่คือที่บอกว่ายุติเนี่ยคือ เอ็มทาบ้านนางงามขี้เมามาของตัวเองมาเอ็มทำมาสองปีแล้วแล้วที่เอ็มบอกว่าเอ็มยุติเนี่ยในใจเราเองเอ็มกล้าพูดเลยว่าไม่ได้เกี่ยวกับผลคะแนนที่เด็กเราไม่ไม่ได้เข้าไปเพราะเด็กเราก็ไปไกลมากๆแล้วสี่คนอะไรอย่างเงี้ยเราแค่ไม่รู้สึกว่าเขาเรียกว่าไงอ่ะพี่เหมือนเราเลี้ยงลูกเราอยู่ในบ้านใช่ไหมแล้วเมื่อลูกเราออกจากนอกบ้านไปอ่ะเราเพื่อนไม่เล่นด้วยอ่ะแล้วอยู่ดีก็แบบงอแงกลับมาเราก็เลือกที่ให้เล่นในบ้านดีกว่า เราก็มีเวทีเหมือนกันทุกคนก็เลิฟในนางงามเหมือนกันแล้วบ้านเราก็เป็นบ้านนางงามเราก็ประกวดกันอยู่แต่ในบ้านแหละเพราะเอ็มพูดทุกครั้งเลยว่าการทำมิสคียเมาเนี่ยเป็นการประกวดคนในบ้านหาคนข้างบ้านแตร้อมไงหลายคนก็มองอย่างนี้ไงมันได้แบบทำใจว่าเราอกหักเออก็เลยบอกว่าไม่เกี่ยวเลยไม่ไม่เกี่ยวเพราะว่าเอ็มพูดแล้วเอ็มโหสาบานเนี่ยตอนนั้นต้นโพลเนี่ยเราเล็วเร็วเร็วเดี๋ยวมันห่านเยอะโอเคมาเอ็มแค่บอกว่าเอ็มพูดกับเด็กทุกคน จะไปประกวดไปเอาอะไรหนูบ้างหนูอยากได้มงเฟบูรลาดเด็กก็บอกนะค่ะว่าเอาไปทําอะไร uh huh. เด็กก็ยังแบบ uh huh. เด็กก็อึ้งสิเพราะสุดท้ายหนูจะเอามงเอามงแต่เอ็มสอนเด็กในบ้านว่าเอามงไปเพื่อทําอะไรต้องหาคําตอบนี้ให้ถูกก่อน uh huh. ไม่ใช่ได้มงให้อยากได้มงสัมเพลงก็มี uh huh. สั่งทําก็ได้แค่รู้สึกว่าวันนี้ทุกคนขึ้นไปเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดบนเวทีเพื่อให้สปอนเซอร์หลักเพราะว่าบ้านเราทํางานกับลูกค้า กับเงินเราทําเราต้องทําเงินขึ้นไปทําให้ลูกค้าเขาเห็นว่าเราเลิศฉันเดินได้ฉันหมุนฉันตอบคาถามได้ฉันรีวิวสินค้าได้ทุอย่างจบเด็กลงมามีความเสียใจแต่ไม่ได้เสียดายไม่ง,งั้นยอไปวันที่น้ำเพชรมาขอที่ไปประกวดเราได้บอกอะไรไหมหรือว่าเขามีเหตุผลอะไรทำไมเขาถึงอยากไปตรว่บอกเหมือนกันเลยพี่บอกแต่วันแรกเลยวันนี้บอกว่าน้ำเพชรประกวดได้พี่หนูอยากไปปิงอยากไปคิมอยากเออคิมปเป็นเป็นแบบโหวตเข้ามาใดใดโฟอยากไปก็เลยคุยชัดเจนว่า เป้าหมายคืออะไรขึ้นไปทําให้ดีที่สุดสุดท้ายเราต้องไม่มงถูกต้องแล้วคนจะได้ถามว่าดีขนาดนี้ทําไมไม่มองใช่ใช่ใช่เอ็มเอาจริงนะเป็นอย่างนี้ทุกเวทีเลยเหมือนกันว่าอ๊ยทาไมลงไปทําไมไม่มงว่าทําไมดีขนาดนี้ความชอบของเราไม่เหมือนกันเราก็ไม่อยากจะอะไรมากเพราะว่าเราก็ทาเวทีเหมือนกันเพราะสุดท้ายเราให้คนนี้แต่คนนี้สวยกว่าทําไมเอ็มว่ามันน่าจะมีองค์ประกอบหลายๆอย่างที่เวทีเขากําหนดมา ี่จริงเอ็มสงสัยในผลคะแนนที่ไหลในโซเชียลกำลังสงสัยเหมือนกันเพราะเขาอยากให้เปิดคะแนนกับคนไดเมื่อตอนที่พงลีอีกหลายคนก็แบบกฎกตรการมันแบบม้อย่างไรงอะไรแต่ี้ว่ามันเป็นอาจจะเป็นกลยุทธ์เป็นการตลาดของเขาละกันเขาเขาอยากทําแบบไหนในเวทีเราให้ดอกไม้เขาอาจจะให้พงลีเรื่องคะแนนเอว่ามันน่าจะเป็นกลยุทธ์ในการขายของของเขาอย่างนี้มากกว่าเรื่องผลคะแนนที่ออกมาวันนี้ก็ดูค่ะแต่ว่าดูไม่รู้เรื่อง เขามีกฎกติกาแบบนี้ด้วยอะไรพวกฤงลีดใช่ป่ะพวกฤเหมือนเขาบอกก่อนนะสองวันวันนึงสองวันนั่นเลยใช่ครับใช่ใช่แต่เรายอมรับใช่ไหมคะเราะบงคนจะมองว่าเฮ้ยมันมันอยู่ดีมันก็นึกจะคืออะไรอะไรขึ้นมามันก็โผล่ขึ้นมาเลยอะไรอย่างเงี้ยอ่าเขาก็เขาก็ใช้เขาว่าเขาเป็นเรียลลิตี้อ๋อแล้วก็ย้อนกลับมาที่เราแล้วทำไมอยู่ดีเราอยากยุติการสมกฏไม่ ไปให้คนมาบอกว่าต้องเป็นแบบนี้แบบนี้ไม่ใช่เราไม่รับฟังแต่ถ้าจะมาเปลี่ยนคาแรคเตอร์ไปเลยฉันมาจากบ้านนี้แต่มาให้ฉันเปลี่ยนไปเป็นบ้านเธอแล้วก็ไม่ให้อีกหรืออะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่านั่นก็อยู่แต่ในบ้านแล้วขออยู่ติดีกว่าเพราะว่างานเราก็เยอะทาไปก็ไม่ได้อะไรล่าสุดเนี่ยเ,เฉพาะไฟนอลเนี่ยอีซี่ตัวนี้สองแสนนะท,ท,ที่หายไปเนี่ยรีวิวคอกับแตกเนี่ยเอาไปลงชุดลงอะไรหมดอ่ะรู้สึกว่ามาไม่ได้ลแล้วสองปีเอ็มอ่ะ เอ็มบอกด้วยเราเอ็มขอบคุณไบอ้นมากมากที่แบบว่าให้โอกาสเราที่แบบว่าเอ้ยให้เอ็มเป็นคนทํานะเพราะว่าเราก็เต็มที่มากๆแต่ว่าแค่ยุติเอ็มแค่ยุติไม่ได้แบบมีการแบบหานีจริงคือเครื่องมะไม่เครื่องจังใจจริงจังใจเลยเครื่องเรื่องเดียวพวงหลีดอะไรอะไรอันบายไม่ได้เครื่องเรื่องคะแนนด้วยนะเธอลูกเรายืนอยู่บนเวทีมีคนเดินเอาปอแถวเอาพวงลีดมาวางให้ เราไปสสยมูมันอัปมงคลเราถือเราถือแค่นั้นเราถือเอาอยู่ดีมาส่งพวงหลีดให้อย่างเงี้ยเครื่องเรื่องเดียวเรื่องคะแนนจะตัดจะขึ้นใครเอาเอาเลยเพราะว่าไม่ได้หวังอยู่แล้วจริงมาเรารู้ว่ามันเป็นกลบเป็นพวงหลีดเรามีการแย้มมันหรือมีการถามไหมว่าทาไมจะต้องเป็นพวงหลีดไม่ลดคะแนนที่อย่างอื่นนะไมต้องเป็นพวงหลีดพวงหลีดคือสปอนเซอร์ของเขาอะไรนะเป็นพวงหลีดเรามีการแย้มมันหรือมีการถามไหมว่าทาไมจะต้องเป็นพวงหลีดไม่ลดคะแนนที่อย่างอื่น พงลีคือสปอนเซอร์ของเขาอ,อ,อะไนะเป็นสปอนเซอร์ของเขาทีม่มายของกานางงามเลยนะไม่รู้ไม่ทราบปีหน้าไม่ลงหรือ<ะ>ปีนี้พวงลีแล้วปีหน้าไม่ลงเย็นาอย่างนี้หรอก็จะกอนไปเหมือนกันว่ามึงกะตายจริงเหรอหรือไม่ค่ะไม่ค่ะไม่ค่ะสปอนเซอร์แบบจากงานจบอะไรโทษนะสปอนเซอร์ของร้านขายพวงลีร้านขายพวงลีลงเป็นเป็นสปอนเซอร์ของเวทีขาวออแล้วเขาก็น่าจะมีกิมมิคให้รู้สึกว่ามันเก๋หน่อยเราไม่ได้เคืองลงผลคะแนนหรือตัดคะแนนลูกเรา กะทิก็เดินมาถามเอเหมือนกันว่าแม่ซื้อพวงหลีดให้คนอื่นไหมกะทิปีที่แล้วที่ไปอยู่ในบ้านเอพูดกะทิว่าซื้อทําไมถ้าตัวเองได้อ่ะโกรธไหมเออจริงแม่เหมือนเรากะทิก็ไม่ได้ผิดที่มาถามเราเอว่ามันเป็นการแช่งให้ตายมากกว่าคนธรรมดาไม่มีใครซื้อพวงหลีดให้กันนะเราก็เลยมองไปในแง่นี้ใช่เรามองไปในแง่ดีแล้วก็สมมติจ่ายเงินไปหมื่นหนึ่งวันนี้มันเลยลงไปเลยสองแสนเพื่อให้คนอื่นบ้า ใครได้ตังค์ข่าวไม่ใช่เราไม่คุยจีบบ้านแว่ายังไงบ้างบ้านเราเองคุยกับใบอั้นใช่ป่ะคุยอย่างเราได้เกลียดใจแบบว่นไม่ได้ไม่ต้องเคลียร์พราะไม่ได้มีอะไรไม่ได้ทะเลาะเพราะทะเลาะเราพูดอยู่แล้วเราก็จะแบบทําไมทำงี้ไหมเขาเราเข้าใจว่าบริบทเขาเป็นเจ้าของเวทีเขาต้องการหาความววาวอาให้อะไรไรแล้วก็ก็เป็นกลยุทธ์ของใครของมันเลยแต่ล้วเราได้แจ้งไปว่าเราจะไม่ส่งปีหน้าแล้วเราก็บอกโคตตันนั้นเลยแล้วเขาไม่หลักไปมายักษ์หรือว่า พมคือประกาศเลยเขาก็ทักมาอยู่ในเพจว่าขอบคุณนะคะอะไรนะเขาก็ทักมาขอบคุณนะคะไม่มีการรั้งไว้ไม่มีเราไม่ได้แบบไปแล้วนะอย่างนี้นี่สักนิดเดียวว่าไอ้เอมทำไมมีอะไรพี่ผิดพลาดตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่เอ๊ว่าหลายๆคนรวมหลายๆคนอาจจะคิดว่าเราเขาเรียกว่าไงชนะแพ้ไม่เป็นคือโกรธไม่มีน้ำใจนักกีฬาถือว่าไร้สาระแ้่จริงๆเราได้ปลอบใจน้ำเพจยังไงบ้างัเรื่องที่เราเจอคือ เพราะนั้นรู้สึกว่าหลายคนมองว่าเขาทำคะแนนดีมาก่อยูดีมาเสียตรงที่ดิฟุต้อบุรีเอว่าอาจจะเสียใจที่ทำเต็มที่แต่ว่าเข้าใจแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่านั้นถ้าใครมีดูคลิปเอ็มเขาไปพูดนําเพชรว่าถูกต้องแล้วเราไม่ได้ก็คือถูกต้องแล้วเพราะสุดท้ายแล้วทําเดินเต็มที่ชุดสวยตอบคาถามดีนู่นนี่น่าสุดท้ายเขาไม่เอา แล้วจะทําไงได้เพราะเขาไม่เอาก็แค่ถูกต้องตามบริบทเราแล้วขนาดนั้นจริงๆเอ็มจะพาน้องเราไปแก้บนเพราะว่าได้ภูริเยอะหลายคนรู้สึกว่าใหญมั้ยมีจานแบบเออมันจะดูไม่ตรงนี้มีไหมเดี๋ยวก็น่าจะนัดกันไปอ่าบน้ำมนต์หน่อยเจ็ดวันได้ไหมอันนี้พูดจริงจใช่ไหมจริงจริงเอาวัดเดียวพอวัดเจ็ดวัดเกินเกินเดี๋ยวน่าจะเหนื่อยน่าจะตายจริงจะมีเลย์ตักถึงใครไหมอยากจะพูดถึงใครไหมแหละหลายคนอาจจะคิดว่าเป็นดามงดาม่าใหญ่โตอะไรเธอเล่นใหญ่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ เอ็มอ่านคอมเมนต์ในติ๊กต็อกนะแพ้ไม่เป็นบ้างแหละโกรธบ้างแหละนู่นนี่นั่นเอ็มอยากจะพูดตรงนี้เลยนะถ้าเอ็มอยากจะเอาแสงเอาเสื่อวันนั้นเอ็มกรีดเลยแลวเอ็มก็ขึ้นไปบอกไม่ก็จบแต่เอ็มเรื่องที่จะไม่ําแลวเอ็มรู้สึกว่าเอ็มให้เกียรติเจ้าของเวทีเด็กคนอื่นเอาพวงหลีดไปให้พี่ใบอันวิ่งไปดูคลิปได้เลยเอ็มกะทิเป็นคนวิ่งไปรวบเด็กตัวเองไว้ว่าอย่าทําแบบนี้แบบนั้นเลย แล้วเอ็มแกไปถึงตอนที่ปิงกินเบียรบนเวทีเขาขายเบียรค่ะไม่ได้ไปหามาจากบ้านไม่ได้เตรียมมาเขาชํำกันทั้งงานเลยค่ะวันนั้นอยู่แล้วเพราะปีที่แล้วไปอังก็ท<ม>ําบ้านทำงานที่เมาก,ก็กินรู้สึกว่าแล้วมันจบการแข่งข,ขันแล้วด้วยไม่เท่แบบว่าประกวดอยู่แล้วแบบมันจบแล้วมันปิดไลท์แล้วเขาก็หยิดกินก็ไม่ได้มีอะไรก็อยากจะบอกทุกคนว่าขอบคุณที่เอ็นดูแล้วก็การที่หยุดทําเนี่ย มันไม่ได้หมายว่าเราทะเลาะกับใครก็แค่หยุดก็คือหยุดแค่นั้นเองค่ะเพราะว่าหลายๆคนก็หยุดไปเหมือนกันเลยรือหนึ่งเรื่องเพลงเราส่งการนี้มาแน่ไหมส่งการนี้เส่็จวัอยากถามแต่ว่าตัวผมยังไงบ้างเพลงเราเป็นยังไม่มีใครดีเช่แม่มึงขาดังมากตอนนีปล่อยเร็วมากนะใช่ป่ะรองไม่หลับสิเราดังมากดังมากเก่เลยใช่หมแ้วก้คาดแค่ก็มาจากขนาดนี้ไหมตอนแรกไม้คือเอ็มอะ เอ็มรู้ว่าบางทีแรปเปอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ตรงตลาดเ,เขาก็จะมีตลาดแรปเปอร์ตลาดลูกทุง่งแล้วก็ปล่อยไปด้วยความขับรู้สึกว่า u, you อ้อาวยูดีแมเช์เฉยแล้วสรุปแม่มึงนี่คือทางบ้านหรือว่าแม่ใครเนี่ยมันมาจากความเก็บกดของเราไม่พอนะฮัดอูดทำตั้งแต่ธันวาแล้วค่ะแต่ว่าเพิ่งมีแบบว่าเพิ่งจะว่างไปลงเสียงไปนู่นนะะี่นั่นเลยไงทำเองเลยไหมเพลงนี้ทำเองทำกับคนที่แต่งมนุษย์ป้าเลยน้องค่ะมันมาจากไหน มันก็เป็นมีมอินเนอร์เราอาจจะดูลายหรือเปล่าแต่จริงๆเราน่ารักอ่ะไหนจริงเหรอจริงๆมันต้องคนอยู่ดูเราเราอย่าชมตัวเองเหมือนเหมือนเรียกให้นักข่าวด่าด้วยคาดหวังแค่ไหนเพราะว่าอะไรเขาบอกว่าเพลงนี้จะเป็นหนึ่งในสงการ21วันต้องมาแน่เขาบอกว่าเพลงนี้จะเป็นหนึ่งในสงการ21วันต้องมาแน่ก็ถูกต้องเอาอีกนะตอนนี้เราก็ดูแบบหญิงได้แล้วเพราะเพลงเราดังมาไม่หรอกสนุกปัดเพ ไ,ไปไปแป๊กแป๊กก็เยอะไม่ค่อยมีคน,นพูดไงพอเพลงดังมันก็แบบเออนี่หน่อยสนุกดีเอ็มชอบเอ็มชอบแต่เห็งไงบางคนเขาไม่รู้เป็นเพลงเราเขาแบบเขาพูเหมือนเรียนเลยให้มีคนกคโกรธอยู่นะ<อ>ันนั้นลลกคิดแล้วมีข้อว่าหน้าพี่เหมือนคนที่ร้องเพลงนี้เลยค่ะ <c oughs> พี่ลิปซิงได้ตรงกว่าเจ้าของเพลงอว่ะปูก <c oughs> เเจ้าของเพลงเลย <c oughs> ชี้แจงไหมชี้แจงตรงนั้นเลยไหมว่าเข้าใจหน่อยก็ทำเออออกไปอะไเงี้ยก็ขำๆมาค่ะดีใจไหมพอเพลงนี้มันดังแล้วพอคนเริ่มร้องติดตามเป็นมีมที่ใหม่ดีใจดีใจเพราะว่าคอนเสิร์ตก็มากขึ้นดีกว่าคอนเสิร์ตก็มากขึ้นแบบคนอยากฟังสดอะไรก็แล้วแต่ร้องอย่างจาร้องอย่างพี่จ้าวทำคนแรกเลยแต่ปากเป็นนี้เขาทำเป็นอินเนอร์เป็นแบบแล้วก็ทักมันบอกว่าวันแรกกูงับปากตามมือไม่ทันก็เลยไปอินเนอร์ไป่ะ จะร้องต้องเก็บค่าลิขสิทธิ์คุณจ้าไหมเก็บอยู่แล้วเก็บอยู่แล้วเพื่อนกันนะเพื่อนกันก็ไม่ไม่แคร์ไม่เอาแต่คนอื่นร้องเก็บไหมคนอื่นไม่เก็บแต่เป็นจ้าเป็นจาแต่เพลงนี้ไม่ได้แต่งให้จ้าใช่ไหมไม่ได้เพื่อนกันเพื่อนกันเราเพื่อนกันเอาสุดท้ายเอมฝากเพลงเราค่ะก็ฝากเพลงนะคะไม่โยมมามิสเบสละกันเพราะว่าเพราะว่าเดี๋ยวมันจะต้องมันจะต้องตูดตเยอะหน่อยอามากด้วย เขาไม่เชื่อไปเกิดไปหยิบอตัวจุดให้แม่ดูลงอันแล้วห้าสี่สามสองไม่มีใครดีชั้แม่มึงค่ะแม่มึงเก่งที่สุดในโลกมึงมันเลิศที่สุดแล้วค่ะเลิศมากมากนี่ก็ต้องของตัวจริงนะจำได้จำได้จำได้ทุกเนื้อ เลยเดี <G ã i> ๋ยวเอาตรงนี <gi> ้ไปตัด <kek> ท่นแรกที่สำัเมื่อกี้ก็หับางนิน่ขอบคุณครคะขอบคุณนัอ่าเรยขอบคุณค่ะ